เอ้ามาเฮ็ดข่าวน้ำท่วมอยู่บ้านหนองผือตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม บัดที่นี่เห็นป้ายทะเบียนแหม โอ้ยน้ำกระท่วมคักท่วมแน่น้ำซี่เห็นแต่ป้ายจมน้ำอยู่พี่น้อง ได้ยินว่าป้ายทะเบียนนี่เป็นจังไดก่อนแม่ หึป้ายทะเบียน เดี๋ยวเอาผู้นี่ผู้ป้ายทะเบียนไว้ครับผมไปหาเราก่อนโอ้คิดจังไดเนาะจะเก็บป้ายทะเบียนไว้คือดีแท้ โอ้อีพอเอา สวัสดีครับหมากัดบ่ เออครับผมครับผมโอ้เอาถามกันจักหน้อยถามกันจักหน้อย
ครับครับ
พ่อซื้อจังไดนามสกุลจังได
ซื้อจอมแพนดอนครับ อยู่บ้านหนองผือตำบลหนองบัวครับ
ตอนเฮ็ดหยังอยู่นี่
ตอนนี้กำลังเก็บม่อนนี่ที่น้ำท่วมครับน้ำท่วม
ท่วมนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ถุงม่อนเก็บได้หลายเติบ
เออถูก
ป้ายทะเบียนหมอพุ่นไหม
ป้ายทะเบียนครับ
ผมย่างไปเบิ่งจากข้าวเนี่ย
โอ้ครับ
ผมรบกวนนะ
ครับครับครับ
โอ้ไปเก็บได้จังได
ผมก็ลงน้ำงมอยู่ในน้ำแล้วครับ แม่นผมว่ามีเวียกมีงานหยังอยู่ซื่อ
โอ้บ่แม่นบ่มีเวียก
มา
ถือว่าเป็นเขาเฮ็ดบุญกุศลไป
ครับครับบางคนเขาก็ให้ใจดีเขาก็ให้ค่ากาแฟแบงสีนา ครับครับครับ
เอามีคนมาเอาไปจากไร่แล้วจากเจ้าแล้ว
เอา เอาไป เอาตองหนึงเอาไป เออเอาอยู่งมในน้ำครับ นี่งมในน้ำครับ
ไปงมในน้ำ
แม่นครับ
คือเก่งแท้
เออ
แน่นอนที่เหลือไปงมในน้ำ
งมในน้ำครับพออันรถสัญจรไปมานี่มันป้ายโลนผมมองเห็นพ่อนป้ายคันนี้ว่าป้ายโลนว่าซั่นผมก็ไม่งมหาขึ้นมาไว้นี่ครับ
ขึ้นมาไว้นี่จังเวลาเขาเจ้าผ่านไปผ่านมา
ครับ แม่นเพิ่นไปผ่านไปผ่านมาก็เหลียวเห็นก็ได้มาเก็บ
เขาบ่ได้เอาเงินเอาทองเนาะ
บ่ครับว่าผู้ไปใจดีก็ให้ค่ากาแฟก็ธรรมดานิดหน้อยครับ
5 บาท 10 บาท
มาแม่นครับ5 บาท 10 บาท
ดีเนาะบ้านเฮา
แม่นแม่นแม่น
ครับโอ้ดี
คันเพิ่นบ่ให้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาใจบุญอยู่แล้วครับ
ประกาศประกาศใครที่ทำทะเบียนหล่นหายในช่วงสะพานลำน้ำชีบ้านหนองผือ
ครับ
ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมารับได้ที่พ่อจอมเอาพ่อจอมช่วยประชาสัมพันธ์สิ
ครับ ครับ ถ้าใครทะเบียนใครหายครับ อยู่ที่โลนที่หัวสะพานนี่ให้มารับด้วยนะครับ ที่บ้านพ่อจอมบ้านหนองผือครับ
พ่อจอมมีเบอร์โทรศัพท์บ่
ใจดี บอครับบ่ให้อันเบอร์
กลับมานี่เลย
เออครับครับมาเหลียเลยครับครับครับ
อ้าว เอาไปเก็บม่อนต่อบัดนี้
ครับครับครับ
ขอบคุณเลยล่ะ แม่น้ำชี ซ้ายมือกับเสียงยืน ขวามือกับโกสุม